ป้าชื่ออะไรนะครับ แนะนำตัวป้าชื่อ
ป้าแตจ้ะ
ป้าเลยนะฮะ
ป้าแต
แล้วก็ป้าอยู่ที่วัดคลองคูณนี่
จ้าจ้ะ
ตอนนี้ อยู่มากี่ปีแล้วครับ
หลายปีแล้ว
ประมาณสัก5 ปี หรือมากกว่านั้น
มากกว่านั้น
มากกว่า5 ปีนะครับจากประสบการณ์ที่ป้าเคยเห็นมาเนี่ย
จ้ะ
เกี่ยวกับเรื่องวัตถุมงคลของหลวงพ่ออะไรครับ
ก็เป็น จุดที่เมตตาคงกระพันจ้ะ
ตะกรุดเมตตาคงกระพัน
ห่วงเดียวจ้ะ
ห่วงเดียวด้วยนะครับมีแบบ1 ห่วงและ2 ห่วง
จ้ะ
ที่เห็นมาเนี่ยมันเป็นยังไงครับป้าลองเล่าให้ฟังนะครับ
โอ้ พี่สาวเขาผีแฝงนะจ๊ะ เรียกง่ายๆว่าผีเข้าว่างั้นนะ
มีอาการไงครับผีเข้า
ก็มี ก็คล้องกระตุดนี่อยู่ก็แอบไปใกล้เขาบอกอย่าเข้ามาอะไรเงี้ย บอกอย่าเข้ามาบอก กลัวกลัวว่างี้เนาะบอกกลัว นี่ก็ ออกมา บอกอย่าเพิ่งขึ้นมา ผมจะมาหาแม่บอกงั้นเนาะ
อ๋อเขาบอก
หลานชาย
เขาเป็นผู้หญิงแต่เขาพูดแทนตัวเองว่าผม โอ
หลานชายนะเขาเข้า
้ โอ้หลานชายมาเข้า
ค่ะที่โดนไฟฟ้าช็อตเนี่ย
โอ
ที่ผมจะมาหาแม่ผมคิดถึงแม่บอกงั้นเนาะ
้
นี่เราก็ไม่รู้ว่าเขากลัวกระตุกเมตตาคงกระพันนี่เนาะ
ป้าคล้องตะกรุดอยู่
อย่าจ้ะ
โอ้แล้วเขาเดินเข้าไปหาเขา
จ้ะ
เขากลัวเลย
นั่น
โอ้
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาบอกงั้น
แล้วป้าคนที่ผีเข้านี่ยังอยู่ไหมฮะ
อยู่
ยังมีชีวิตอยู่
จ้ะ
อยู่ในหมู่บ้าน
ก็พี่สาวอยู่บ้านเดียวกัน
อ๋อบ้านเดียวกัน
จ้ะ
โอ้เป็นโสดไม่ได้แต่งงานโอ้
จ้ะ
แล้วทุกวันนี้เป็นยังไงไหมทุกวันนี้ ก็ไม่เคยเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นมาอีกเลยใช่ไหมฮะ
จ้ะ
แล้วตัวป้าเองเนี่ยมีอะไรติด
มีของห่วง
ของหลวงพ่อไหนขอดูหน่อยนะครับป้า
เนี่ยอยู่ในนี้
อ๋ออยู่ในเสื้ออยู่ในเสื้อนะครับไหนป้าลองจับให้ดูหน่อย
อันนี้ผ้าจีวร
โอ้มีผ้าจีวรด้วย โชว์ได้ไหมนะป้าโชว์ออกมาได้นิดนึงได้ไหม
เนี่ย
ลองให้ดูดิว่า ลองดูดิว่าป้ามีจริงๆไม่ได้โกหกนะฮะเนี่ยป้ามีจริงๆนะครับ
เนี่ย
อ๋อ แล้วจีวรนะครับตรงไหนครับ
จีวรติดกับกุญแจ
อ๋อติดกับกุญแจไว้เลยป้าดูหน่อย
เนี่ย
เนี่ยนะฮะมีจีวรติดโอ้ครับครับ โอ้
วัดทั้งนั้นเนี่ย
โอ้ ส่วนใหญ่ ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะติดเอาไว้ที่
จ้ะ
เสื้อด้านในโอ้ครับ
นั่นแหละ ตอนแรกคล้องวันนี้อาบน้ำวันนี้มันก็จะเปียกไหม
อ๋อกลัวเปียก
เปียกมันก็ไม่ค่อยจะแห้งแล้วก็เอาคล้องมาอย่างนี้
ครับ โอ้งั้นขอบคุณนะครับอันนี้เป็นประสบการณ์ที่สอง
จ้าจ้า จ้า
กินข้าวกันสินะ
<laughs>